นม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 เราต้องดื่มนมเพื่อจะได้โต เราเลือกดื่มนมเอโอ เราเลือกดื่มนมเอโอ นมร้อยเปอร์เซ็นต์จากโค
เปิดให้บริการแล้ว ศูนย์นมไทยเดนมาร์ก สาขาจังหวัดพังงา ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบหกทับแปด หมู่ สาม ตำบลถ้ำน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดพังงา ศูนย์นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีหลากหลายรสชาติ ช็อกโกแลต จืด หวาน และนมเพื่อสุขภาพ แลคโตสฟรี นมรสจืด โอเมก้าพลัส มีตั้งแต่ขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร และมีนมหน้าฟาร์ม เอโอมิล นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีหลากหลายรสชาติ ให้ได้เลือกดื่ม ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ใบเตย จืด ชาวไทย แบบขวดขนาด สองร้อย มิลลิลิตร ในช่วงเปิดศูนย์ใหม่แนะนำตัว มีของแถมเยอะแยะ โดยเฉพาะ เอโอมิล ซื้อ สามโหล แถมเสื้อยืดสวยหรู หนึ่งตัว เป็นของแถมให้ลูกค้า สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์นมไทยเดนมาร์ก สาขาพังงา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สอง หก เก้า สี่ เจ็ด และ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม
นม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 เราต้องดื่มนมเพื่อจะได้โต เราเลือกดื่มนมเอโอ เราเลือกดื่มนมเอโอ นมร้อยเปอร์เซ็นต์จากโค